นมัสการครับผมอาจารย์คร
นัมัส
บ
อ่าเจริญพรคนมีโชคพระคุณดวงพระคุณน้ำโชคพระอ่อนน้ำโชค
การค่ะพระอาจารย์
<laughs> มาคุณดวงเฮง
ให้ผู้ดวงเดืองเฮงพระคุณน้ำโชคเอารถเอาจำบ่ได้ปานใด
ประกุลดวงเฮง
ดวงเฮงกันตอนนั้นพระคุณนะผู้ว่านก็ถือเล่าวัฒนาสามตัวแตกเนาะ
สามตัวแตก เออ
ของอาจารย์ไข่นำสุโตว่าสั่นปะกุลว่า
ไปกลับสิบหกตัว
ไปกลับพร้อมแล้ว
อืม
ไปแล้วกลับพุ่นละ
คนมีคนมีโชคก็เอาเบิดทุกตัวครับ
เก่งมา บ่แต่สามตัว
ยกเว้นเลขสามตัว
เอาแม่นอีดีบ่สร้างว่าแต่เพิ่นวงให้เขาดอกคือบ่เอา
ดีแล้วล่ะ
ครับ
คนมีโชค
จะเอาตัวงวดหน้าน่ะ
สี่งวดติด
ไม่ต้องเอาหรอก
นะครับ
เอาไปแล้วบ่ถือเอาไปเฮ็ดหยัง
สี่วันติด
เอาไปให้ FC ตัวพระอาจารย์ก็เขามีโชคว่าท้ายลง
บ่
FC สิเพิ่นสิเห็นบ่หรือสิบ่ให้ท้ายซั่นน่ะปิดกล้องก่อน
บ่ เอาปิดแล้วตัว
เอาโอเคครับผมเอาไปสั้นๆล่ะเนาะจังไดกะพระอาจารย์เพิ่นก็ให้คือเก่าหั่นล่ะครับพระอาจารย์ไข่ปากร้ายแต่ใจดี พระอาจารย์ครับ
ว่า
อาทิตย์นี้เอาแฮตทริกคืออาทิตย์วังหันได้ครับเด้อ
ตาม
เอาแฮตทริกสามตัว เพราะว่าอาทิตย์วังหันแฮตทริกสองตัวดิสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับพร้อม
เออ สองตัวตรงเลยบ่ต้องกลับ
ครับ เมื่อวานนี้เลขจับคู่อาจารย์บ่เข้าจับบ่ถือแต่ว่าเลขเด่นมาเบิดนะครับ เด่นสองรองสี่
รองสี่เนาะ
เด่นสองรองสี่นะครับสอง
อาจารย์คือบ่ตัดสองตัว
สองมาล่างนะครับสองมาล่างหกออกหกสองสี่มาบนออกหาสี่นะครับ แล้วก็เลขสองตัวจับบ่ถูกบ่มีหาสี่เนาะแต่ว่ามันมาอยู่ในสามตัวคือ
ว่าหลักร้อยเป็นห้าเนี่ย
ห้าสองสี่
เพราะว่าหลักร้อยมันได้ห้านี่
มันออก มันออกสองสองห้าสี่นาะครับอาจารย์
สองห้าสี่เฮ็ด
สองห้าสี่ค่ะ
เฮ็ดหลักร้อยมันได้ห้าหลักร้อยมันได้ห้าตัวเดียว มันก็ได้จะเป็นห้าสี่สองห้าสองสี่นี่
โอ้แต่ว่าเมื่อวานนี่ FC ถูกกัน
ทั่วหน้า
หลายถูกกันทั่วหน้า
พระคุณก็ส่งหลายๆเด้
นะครับ ฮะ
ส่งหลายๆคนอยู่
ครับ
อ่าเด้อ
ให้ว่าหลังประกาศ
นี่นะคะเด้อ DNA เก้าค่ะ
ผล นะครับ หลังเพิ่นประกาศผล
DNA เก่า
วันนี้วันจันทร์เนาะ
อ่า
ของวันจันทร์
หลังจากที่ เขาประกาศผลเนาะ FC ส่งไล่ติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนองเข้ามาโอ้ร่วมบุญกับพระอาจารย์มากอะหลายต่อหลายท่านอยู่แต่บ่ทันได้รวบรวมเนาะครับ ขอบัญชีพระอาจารย์เพิ่นว่าที่ว่าพระอาจารย์จะไป
ไอ้ภูมิ
อ่า ชัยภูมิกฐินชัยภูมิ
เออ
มื้อใดสิไป
โอ้ยแล้วงานผู้เดียว งานจังได้แล้วเพราะว่าสิไปเร็วๆบ่ได้มางานศพอาคารงานศพหลวงพ่อ
เอาพระอาจารย์จะไปล่วงหน้าบ่ครับบ่ได้ไปมื้อกฐินแม่นบ่
บ่บ่มันบ่แม่นกฐินที่นี่น่ะเฮาสิเฮ็ดต้นกันไปเป็นประปาไปประปาน้อยไป
อ๋อ ต้นเงินเป็นผ้าป่า
พ่อได้ไปซอยเพิ่นแม่นบ่ค่ะอาจารย์
พอได้ไปซอยเพิ่นสิเฮ็ดกุฏิ
ครับ เป็นเป็นผ้าป่าเนาะบ่แม่นกฐินดอกเป็นผ้าป่า
อืม บ่กฐินเพิ่นแล้วแล้ว
ครับ
นะ
แต่ว่าก็ไปก็คือไปไปเมื่อสะดวกกันล่ะ
มื้อสะดวกบ่มัน
ยังบ่ทันได้กำหนด
บ่วันได้ว่างอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
เพราะว่าก็สิเก็บไปเรื่อยๆนะจากมื้อนี้ฮอดมื้อที่ไปน่ะ
ครับ
ให้มันถูกแตกอีกเนาะค่ะอาจารย์
ให้มันถือก บ่หาแต่ได้เก็บสอนเอาโลด <laughs> สอนเอาสวิงสอนเอาจั่วจั่วโลด
บัดนี้สิว่าจั่งซี้เงินทำบุญที่ไปเฮ็ดที่กุฏิน่ะบ่ต้องโอนเข้ามาหาของอาจารย์
แน่
ให้เข้าของคนมีโชคคนเดียวแล้วเพราะว่ามันก็สิเฮ็ดง่าย
โอ้ย
เอาบ่แม่นของอาจารย์มาหาที่มันผสมผสานกันแม่นบ่ล่ะ
อาจารย์
เขาเขาย่าน
บ่ย้านหยังคนมีโชคก็เฮ็ดมาอยู่นี่จนจักปีจักนี่แล้ว
บ่แม่น
อาจารย์สิบ่ให้คนมีโชคพักผ่อนจักหน่อยแหน่บ่
บ่ อัน
เบิ่งพระอาจารย์เบิ่งดูหน้าเลี้ยงปานหยังเนี่ยบ่ได้นอนน่ะเนี่ย
ก็สร้าง บัดนี้อั่นพระอาจารย์สิบอกนะถ้าถูกแล้วก็โอนเงินที่ที่ไปร่วมสร้างกับพระอาจารย์นี่ ให้เข้าบัญชีคนมีโชค ผู้เดียวคันสิให้อาจารย์ใช้ส่วนตัวก็จั่งโอนเข้ามาบัญชีพระอาจารย์นะ
โอ้เป็นจัง
เอาเพิ่นให้แล้วก็แล้วแต่พระอาจารย์สิเอาไปเฮ็ดหยังแล้วเนาะ
บ่ล่ะมันนั่นเงิน
มันมีเพิ่น
เฮ็ดอันนั้นมันต่างหากอยู่มันก็
ต่างหากตัวค่ะ
อืม
สิมาใช้ร่วมกันมันก็บ่นั่นน่ะห่างเที่ยพระอาจารย์มันก็ใช้เลยเถิดไปนะ
เอาอันมื้อคืนนี่อั่นไอ้โอนให้พระอาจารย์ไอ้ให้พระอาจารย์ด้วยนะอะนะป้า แต่โอนเข้าบัญชีป้าห่วย
บ่บางเทื่อก็
อา
บางท่านเพิ่นก็บ่สบายใจพระอาจารย์ครับ
อา
ถ้าเป็นพระอาจารย์โอน
บ่ มัน
ผ่านพระอาจารย์โดยตรงเพิ่นก็สำบายใจจั่งซี้แหม
เข้าใจอยู่อะอันนี้คือพระอาจารย์บอกแล้วนะ
อืม
คือพระอาจารย์บอกแล้ว บอกแล้ว
ครับ
อันนะ
อื
เขาของคนไม่
ม
อืม
โศกแม่นบ่ค่ะ
อืมว่าเมื่อคืนพระอาจารย์ก็บ่ได้นอน
อ๋อ
โอ๊ยบ่ห่วงคนอื่นตัวนี้บ่ห่วงคนอื่นเลยว่าผู้อื่นสิได้นอนบ่นี่
เอ้า
คน
ให้
ผู้อื่น
มีโชคตัดหญ้าทีนี้ค่ะอาจารย์ตัดให้งัว
อันก็
อาจารย์บ่ได้ไปตัดหญ้าคือคนมีโชคเดะ
เอาก็สิเป็นหยังเนาะอันนี้เมื่อคืนหกทุ่มยังอยู่จน
ต้องเกี่ยวเขาเทั้งเอาปลาคอนไหมค่ะ เอาปลาคอนไปปล่อย คนมีโชค
บ่ปุ่นกับพ้อยบ่ได้นอนไปนำ <laughs> เอาอีกไหมป้าเอาอีกไหม
อันน่ะบ่โอนก็มาก็โอนกับคนมีโชคบ้างก็โอนของคนก็ได้จังซี่นะบ่ต้องว่าถ้าแต่บัญชีพระอาจารย์จังซี่นะ
เดี๋ยวเพิ่นสิ
หางเที่ยพระอาจารย์บ่มีเวลาส่งให้เพราะว่ามันยากอยู่ช่วงนี้อีหลี
อืม
นะ
อืม
นั่นล่ะโอนเข้ามาก็บ่ได้ว่าดอก
โอ้ยของเพิ่น จั่งซี้เนาะ เวลาเพิ่นส่งมา เพิ่นส่ง LINE เข้ามาเพิ่นก็ว่าคนมีโชค
เพราะว่าเป็นหยังคือว่าอั่นโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์เพราะว่าคนมีโชคบ่รับสายเพิ่นอันนี้คือเพิ่นบอกให้ฟังหลายคนแล้ว โทรไปก็บ่รับไลน์ไปก็บ่อ่าน
โอ้ยก็คนมีโชคเบิ่งแหน่เนาะยากเวียกยากงานหลายอย่างเนาะครับ
ก็นั่นล่ะ คันยากก็เศร้า
เอาคุณบอก
ถ้า LINE นี่ก็คือถ้า
บ่เว้าแล้วคือเว้าแล้ว
บ่ถ้าโทรมาเนี่ยคือสิได้รับน้อยครับ ถ้าโทรมาแต่ว่าท่านที่
อืม
LINE เข้ามาเนี่ยก็ก็ได้อ่านได้ตอบอยู่
ก็นั่นน่ะ
ค่าเพิ่น LINE เข้ามาเพิ่นก็บอกว่าคนมีโชคขอบัญชีพระอาจารย์ไข่หน่อย จะร่วมบุญกับพระอาจารย์ไข่
อืมบ่เป็นหยังดอกบ่ได้ว่ากันนั่นน่ะ
นะครับเพิ่นว่าจั่งซั้นก็
พระอาจารย์โทรไปยังไงก็ไม่รับก็มีโชคอ่ะสามครั้งสี่ครั้งไลน์ไปก็ไม่อ่านว่าซั่น
ไล่ตอบหมดล่ะครับ แต่ว่าก็อาจสิช้าแหน่จักหน่อยเนาะอาจสิผ่านมื้อแรกก็อาจสิบ่ได้อ่านมื้อที่สองก็อ่านคือเก่านะครับก็ไล่ทิ้งไว้เลยครับ ถ้าไล่จะสะดวกกว่าสำหรับคนมีโชคนะครับ แต่ว่าถ้าโทรเนี่ยคือคนมีโชคตื่นเช้ามานี่ต้องออกไปตัดหญ้าให้ควายก่อนช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวแล้วก็มีตอบแชตเอ้ยบ่แม่นมีตอบคอมมงคอมเมนต์แหน่จั่งซี้ก็เลยอาจสิได้ตอบ LINE ช้าจักหน่อยครับ
โทรหาหลายเที่ยอยู่มื้อเช้านี่
เพราะว่าช่วง
ว่าสิไปไสมาไสว่าซั่นว่า
ครับ
เพราะว่าช่วงพระอาจารย์มันยากมันวุ่นวี่วุ่นวายกับเรื่องนี้อยู่จังซี่นะ
ครับ
สองห้าเอาว่าไปเขียนให้เฮ็ดเลย
ซั่นดิ
เอาบัดนี้ก็เว้ากันไปเว้ากันมาก็เจ็ดนาทีแล้วครับ มื้อนี้มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาพระอาจารย์ อาทิตย์นี้ให้แฮตทริกสามตัวให้เบิ่งแหน่นะครับพระอาจารย์แฮตให้สามมือซ้อนไหม
เออ
เพราะว่าสองตัวตรงๆสามวันซ้อนนี่เห็นมาแล้ว
เฮาก็ค่อยค่อยเบิ่งเฮาก็หวังอย่างนั้นล่ะ
เนาะ ครับบัดนี้
ให้สามเนาะค่ะ
ให้สามตัว
พระอาจารย์ไม่ให้แตกที่สามตัวน่ะ
สสามมือฮะ
ไม่ให้แตกสามตัวแตกหกตัวถึงมันก็คือขอหน่อย แต่ขอสามบน
โอ้ยเอาสามตัวก็พอละครับผม
แต่สามตัวหมูยังบ่ได้อยู่ติ บ่แม่นยอเย้ยดิบ่แม่นยอเย้ยมันซ้ำเติมนี่
โอ้ยอยากอายคนเด้บาดนี้
ว่ากุนเพิ่นถือเพิ่นหัวใส่อีกสาวเด้อ
ก็เจ้าถูกหมดบ้านหมดเมืองมีแต่คนมีโชคเนาะ
พอพอออกก็ได้คือกัน
สองตัวซื้อทุกตัวกลับด้วยบนล่างแต่ว่าสามตัวไม่เอาพะนะ
อันทุนบ่หลายคือป้าดวงเฮงเพิ่นคือป้ากุนก็เลยซื้อ10 บาทหนึงค่ะ
โอ้ย
เอานี่นะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ไข่ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ครับผมเด่น 3 รอง 5 ครับ เด่น 3 รอง 5 จับคู่มี 3 3 3 4 3 6 3 7 5 3 5 5 5 6 5 7 ครับผม 3 ตัวเน้นๆ 2 หางคือ 3 5 3 กับ 5 4 3 ครับ
พระอาจารย์เพิ่นสิให้วงหม้องวงตัวใดค่ะ คนมีโชค
แล้วก็สิบ่4 3 กับ 5 3นั่นบ่ครับ เท่าที่เบิ่ง3ตัว
มาว่องเราเบิ่งเอารถพิจารณาเอาเองรถ
เอาแต่เก่าบ่วง
วงวงบ่ครับอาจารย์ครับ
วงเนี่ยค่ะอาจารย์
ออกตัววงคือมือคืนนี่เนาะ ออกตัววงคือมือคืนนี่แตะเลย
เอาแต่ว่าพูดถึงเลข 3 ตัวมันก็มีแค่ 2 หางนั่นล่ะนะครับ เน้นไปที่ 53 กับ 43 นั่นแหละครับเบิ่งง่ายๆเนาะตัวเน้นก็คือ53กับ
อ่า
43 นั่นแหละตัวที่พระอาจารย์เอามาจับ 3 ตัวนั่นแหละเป็นตัวเน้น
วงสามหา
นะ
วงตามหาพี่นี่เลยค่ะเด้อแนมแนมลาวพัฒนาวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่สิบห้า
เพราะมือมันจะได้ไปแต่เช้า มือฮื้อ
อ่า
มือเผาก็บ่ได้นั่น
หยงใหญ่เนาะ
มือคันบ่คันบ่มามือนี่ก็มือบ่ได้เว้ากันแล้ว
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่แหละของอาจารย์ไข่ค่ะ
เข้ามาแล้วสี่มือแล้วเนาะค่ะ
สี่มือ
สี่วันซ้อน
สี่วันซ้อนแล้ว
สี่วันซ้อน
อาทิตย์กับเสี้ยวหนึ่ง <laughs> อาทิตย์หนึ่งกับเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวคือวันจันทร์
เอาแม่นๆโลดค่ะอาจารย์
แคปหน้าจอไว้ครับผม
พระอาจารย์จะลงให้จะไล่กลุ่มเรื่องงวดนี้เด้อเพราะว่าพระอาจารย์บ่มีเวลาสิส่งให้ผู้นั้นผู้นี้
อืม
เพราะว่าสิส่งไล่เขาไล่กลุ่มทีเดียวคือมื้อเช้าตอนเช้าแล้วก็สิเท่านั้นน่ะ เพราะว่ามือมันมันมันเป็นงานที่ติงคิงไปใช้บ่ได้นะมื้อนะ
หลีกเลี่ยงบ่ได้แม่นบ่ค่ะอาจารย์
อ่า
มาเพิ่นก็สิเบิ่งใน YouTube เอาดอกครับอาจารย์
บ่นั่นที่ว่าที่พระอาจารย์เคยส่งให้นะ
โอ้หมายถึงว่าที่พระอาจารย์เคยส่งให้
เน้นแล้วก็ค่ะเน้น
เออวันนี้พระ
แม่นบ่
ห้าสาม
อาจารย์ได้ส่งในไล่กลุ่มอย่างเดียวเท่านั้น
เลขสามตัวก็คือสาม
ส่ำ
สำหรับงวดนี้แต่ว่างวดหน้าก็ถ้ามันมีมัน
ห้าสามค่ะ
ก็สิก็ก็สิไล่ส่งให้เป็นรายบุคคลคือเก่า
นั่นก็สิคือเก่า คือเก่าเออ
แนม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 
แต่ว่างวดนี้พระอาจารย์ได้ส่งแต่ในไล่กลุ่ม
อ่าอ่า
เพราะว่าเวลาบ่พอ
อืม
ครับ เวลาบ่พอเนาะ
เวลากระชั้นชิด
ครับ แต่ว่าตอนนี้เวลาอ่าของเราก็ได้แล้วนะครับ11นาทีแล้ว ครับผมพระอาจารย์มีหยังจะฝากบอก FC บ่ครับสิให้กินหยังสำหรับวันที่15นี้
ให้กินหมูกระทะบ่
มื้อนึงให้กินปลาทูแล้วเนี่ย
เมื่อคืนนี่กินปลาทู เอาเลขสามตัวบนปลาทูดิ
เอ้าปลาทูปลาทูทะเลเนาะปลาทู
โอ้
แม่น้ำปู
ปลาทู
หูฉลามบ่ครับอาจารย์
หมูฉลาม
บ่กินเนื้อย่างก็พอ
วันนี้กินปลาฉลามเห็นตัวใหญ่ขึ้นมากกว่าเก่าในอยจักหน่อย
อันจั่งซี้ล่ะก็มาว่าพระอาจารย์ให้กินหยังเนี่ยแบบท่านโดนเขาคอมเมนต์มาไปถามพระอาจารย์วันนี้พระอาจารย์ให้ทานอะไรอ้าวว่าซั่นดอกงงไปเลยบาดนี้
ให้ FC ให้ FC
อาจารย์จะให้กินปลาทูหรือเนื้อย่างหรือหูฉลามยังว่าอยู่วะเนี่ย
อ่า อ่าให้ FC
อาทิตย์นี้กินหูกินหูฉลาม
อืมไอโอ้
ครับ
อาทิตย์นี้กินหมูฉลาม แตกบนแตกล่างสามตัวอีกต่างหากคุณนี่นี่เขาสิได้กินหมูฉลามหมูฉลามกิโลละแพงเด้อ
เอากะชัดเจนนะครับเนาะเดี๋ยวกระสันกะสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แล้วพระอาจารย์เพิ่งกลับมาจากงานเด้เดี๋ยวก็สิไปไปอีกแล้ว
อ่า
ครับส่งน้ำเสร็จก็สิ
ไว้ตัวได้อ่ะ
ก็สิไป
ไว้ตัวได้สูงหอดน้ำ
นะครับส่งน้ำเสร็จแล้วก็จะไปต่อ
คันแม่นหนาวบ่สงเนาะค่ะ
ครับ
มันเอาเสร็จมือเอาโลด
อาจารย์
โอ้บ่ได้ตัวเฮียแตกอืม
อ่ะก็ ครับ อ่ะขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
อ่า
เอาสาธุสาธุ
ค่ะ